ปิดฉากแหวกอกน้องโอลิฟแม่ค้าโตเกียวโนบราถูกตำรวจเทศบาลเรียกพบตักเตือนให้แต่งกายมิดชิดเจ้าตัวฝากขอโทษแฟนคลับ วัฒนธรรมจังหวัดเทศกิจเรียกเตือนน้องโอลิฟแม่ค้าแซบไม่ห้ามเสื้อแหวกอกแต่ขอปิดมิดชิดกว่านี้ เราเป็นคนไทยไม่ต้องแหวกกันมากปิดฉากแหวกอกนะนะน้องโอลิฟแม่ค้าโตเกียวโนบราถูกตำรวจเทศบาลเรียกพบตักเตือนให้แต่งกายมิดชิดเจ้าตัวฝากขอโทษแฟนคลับ อืมโดนตักเตือนแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยมันไม่เหมาะสมแล้วอย่าไปเห็นด้วยนะแหวกอกนะ นะครับมันก็โชว์หน้าอกหน้าใจอะไรมันก็ผวาเดี๋ยวก็จะมีการข่มขืนกระทำชำเรา เดี๋ยวช่างภาพ ก็จะไปจับหน้าอกจับก้นจับอะไรมาช่างภาพมันเห็นโอ้โหมันก็ไปไงเห็นแล้วมันก็เกิดความอยากความหื่น น้องก็จะโดนข่มขืนกระทำชำเราโดนจับ นี่โดนแล้วครับเรียบร้อยตำรวจเทศบาลเรียกตักเตือนแล้วครับแต่งกายมิดชิด เออนะครับ โชว์หน้าอกหน้าใจอะไรมันไม่ดีนะครับอย่าไปทำนะครับ นะเลิกเลิกนะนะพักพัก เออ อืม นะครับ อืม เนี่ยวัฒนธรรมจังหวัดเทศกิจ เรียกเตือนน้องโอลิฟ แม่ค้าแซบ ไม่ห้ามเสื้อแหวกอกแต่ขอปิดมิดชิดกว่านี้ แหวกได้อย่าอย่าแหวกมากเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลึก เดี๋ยวก็จะมีคนไปไปจับหน้าอกจับอะไรต่างๆไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยจากเชียงใหม่นิวนะ วัฒนธรรมจังหวัด มันมันเกินไปอ่ะมันนะนะเราเป็นคนไทยไม่ต้อง แหวกกันมากลึกอืมคนมันเกิดอารมณ์ทางเพศมันก็จะไปจับหน้าอกจับก้นอะไรเหมือนกับช่างภาพ อืม นะ นะครับนี่ก็เขาจับมาแล้วเขาบอกว่าสมยอมมันต้องไปสู้กันนะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างไอ้พวกหื่นนะถ้าเขาปฏิเสธก็ต้องนำสืบนะครับ นะยิ่งถ้าเกิดว่าไปโดนจับหน้าอกจับก้นจับอะไร ต่อหน้าคนเยอะๆแล้วไม่ร้องไม่โวยวายนี่ก็ลำบากอ่ะนะต้องไปต่อสู้กันนะผมไม่ได้เข้าข้างนะต้องเพราะเขาปฏิเสธอ่ะ นะเราไม่รู้ว่ามันทำจริงหรือเปล่าอ่ะ อืม นะว่ากันไป นะเราก็ไม่รู้จะอะไรยังไงนะสมัยนี้ อืม อืมนะครับนะสมัยนี้คนเรานะ เออให้ทนายพูดถูกเอาไปให้แจ้งความอะไรเลยอะไรนะครับว่ากันไป เออนะครับคนถามมาทาง YouTube นะ อืม ข่มขืนต้องในที่ลับ จะมาข่มขืนโชว์ได้อย่างไรกระทำอนาจารก็น่าจะทำในที่ลับ นะ ถ้าไปจับเนื้อต้องตัวแล้วอยู่เฉยๆแสดงว่ายินยอมอันนี้เขาแสดงนะ เออนะครับอืม เออนะครับสบายๆนะครับว่ากันไปอืม นะครับนะ อาจารย์อย่าเข้าข้างผู้ชายด้วยกันไม่ใช่ครับพูดในแง่กฎหมายว่า คดีนี้มันต้องนำสืบเพราะผู้ต้องหาปฏิเสธนะครับคุณผีเสื้อผมไม่ได้เข้าข้างไอ้พวกหื่นทั้งหลายนะผมไม่ชอบหรอก นะไม่ชอบเลยนะแต่ว่ามันต้องนำสืบไง ถ้าเขาปฏิเสธนะเขาบอกว่าสมยอมเนี้ยหรือไม่ได้ทำอย่างเงี้ย มันต้องมีหลักฐานนะครับนะคุณผีเสื้อเข้าใจกันนะผมไม่เข้าข้างไอ้พวกหื่นหรอก ไอ้พวกนี้ผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วเป็นพวกสัปดน จุกรู นะนวัดสบายสบายนะครับเข้ามานะครับ สบายสบายอืม นะครับอืม นะครับว่ากันมานะครับ นะครับใครอยากดูคลิปสั้นให้ความรู้ทางกฎหมายก็ช่วยรบกวน เอฟ ซี ไปกดที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องทนายคลายทุกข์ Official นะเขาแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับที่ที่ YouTube นะครับแล้วก็ Facebook นะ อืมนะครับอืม นะครับเอ่อเอ่ออะไรวะเนี่ยอืม ถ้ามัวแต่ปิดข่าวผู้หญิงก็โดนข่มเหงง่ายสิอ่าก็ก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะ เสื้อเสื้อสวยครับอ่าขอบคุณครับทาง ทางอะไรเขาเรียกอะไรทาง TikTok นะครับของเรามี TikTok มี Facebook มี YouTube นะสบายๆ